ครับสวัสดีพี่น้อง คนรักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้เอ็มนกเขาใหญ่ ไม่ได้ออกไปต่อข้างนอกนะครับ ออกซ้อมอยู่ในโรงเรียนนะครับ นี่คือบรรยากาศ โรงเรียนนะครับ ตามเวลาตอนนี้ อากาศเย็นๆนะครับ ฝนครึ้มๆนะครับ เจ้าหลิ่วเห็นนกป่าอยู่ไกลๆครับ เห็นครูแล้วครับ ตัวนี้ถ้าเห็นนกป่านี้ไม่ได้เลยครับ ครูอย่างเดียวครับ นี่นะครับ สภาพไม้ อันนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอล นี่นะครับ อาคารโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เจ้าหลิ่วก็ นี่นะครับ โยน เนี่ยนกป่าคันอยู่ทางนู้นนะครับ นกไม่ค่อยคึกนะครับ เพราะว่า อากาศครึ้มฝนมันจะตก แดดไม่ค่อยออกนะครับ นกไม่ค่อยขันเท่าไหร่ ติดแล้วนะครับ มาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลยตัวนี้ ไม่ได้ยินเสียงเลย เนี่ยนกป่ามีขั้นอย่างนี้ เดี๋ยวแกะนกลงมาดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เฉลยเจ้าหลิ่ว สวยเหมือนกันนะครับ ลายสวยครับตัวนี้ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับตัวนี้ สวยครับ เจ้าหลิ่วจัดให้ แกะแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ลายสวยอยู่เหมือนกันครับ แตกหมดง่ามหมด โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รออยู่เหมือนกันครับตัวนี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อครั้งต่อไปนะครับ